สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้เราก็มากับเว็บ KMM-TH.com นะผมเว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดผู้ติดตามอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะฮะวันนี้นะผมก็จะมาสอนนะผมการปั๊มผู้ติดตาม TikTok นะครับผมก็ผ่านเว็บ KMM นั่นเองนะฮะก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะผมที่ยังไม่มีสมาชิกนะผมก็สามารถกดสมัครสมาชิกที่ด้านมุมขวามือตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็กดสมัครสมาชิกนะผมกรอกข้อมูลตามที่ตัวเว็บแจ้งนะสมัครสมาชิกฟรีกันเลยนะครับผม หลังจากที่เรากดสมัครสมาชิกกันเรียบร้อยแล้วนะผมเราก็สามารถลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะฮะ พอเราลงชื่อเข้าใช้งานนะผมก็จะเด้งเข้ามาสู่หน้าเว็บหลักอย่างนี้นะผมก็ตัวหน้าเว็บหลักก็จะมีชื่อผู้ใช้งานของเรานะผมยอดใช้จ่ายรวมของเราออเดอร์รวมของเรานะผมและยอดเงินคงเหลือนะฮะอันนี้นะผมเราก็สามารถมาคำนวณกันได้เลยนะผมว่าเราใช้จ่ายไปเท่าไหร่แล้วนะผมก็ตัวเว็บก็มีแจ้งไว้ให้เราเห็นกันแบบชัดเจนอย่างนี้เลยนะครับผมก็เราจะระบุไว้ให้เราอย่างนี้นะเราก็สามารถคำนวณกันออกมาเป็นตัวเลขได้เลยนะผม ก็สำหรับตัวหมวดหมู่และบริการนะผมก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะฮะเราจะสามารถเลือกได้หมดเลยนะผมว่าเราจะใช้ตัวไหนนะผม ก็สำหรับหมวดหมู่นะก็จะมีครบทุกแพลตฟอร์มเลยนะผมไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook นะผม TikTok IG นะฮะมีจำหน่ายบัญชี Hotmail อีเมลด้วยนะครับผมแล้วก็ยังมีบริการอื่นๆนะผมไม่ว่าจะเป็นของนี่ครับผมเป็นพวก OnlyFans นะผู้เพิ่มผู้ติดตาม LINE แอดนะผมทำ SEO นะผมของ Google นะฮะ Telegram นะครับผมแล้วก็ Twitter VK เราก็มีกันหมดเลยนะครับผมก็สามารถมาเลือกใช้งานกันดูได้นะผมวันนี้ผมก็จะเลือกเป็นของ TikTok นะฮะก็ปั๊มผู้ติดตาม TikTok เราก็สามารถไปที่บริการแนะนำตรงนี้ได้เลยนะฮะ หลังจากนั้นเราก็ไปเลือกที่บริการด้านล่างต่อนะผมหลังจากที่เราเลือกหมวดหมู่กันได้แล้วนะฮะ ก็สำหรับตัวผู้ติดตามนะครับผมก็เราก็สามารถเลือกตัวที่เราจะใช้งานได้นะมันก็จะมีจำนวนเงินบอกให้เรานะครับผมเราสามารถคำนวณกันได้นะผมอันนี้ก็ผู้ติดตาม352คนต่อ 1,000 นะฮะ นี้ก็300กว่าเหมือนกันนะผมต่อ 1,000 นะผม ไหนผมขอดูก่อนนะผมว่าปั๊มผู้ติดตามมีอันไหนมั่งนะฮะ ก็จะมีอยู่2อันนี้นะผม ก็ผมก็จะเลือกเป็นตัวบนสุดเลยแล้วกันนะผม คุณภาพดีนะผมเขาก็จะเขียน ข้อมูลของตัวโปรแกรมให้เรานะฮะสำหรับตัวโปรแกรมด้านในนี้ก็ถึงบางอันจะเป็นปั๊มผู้ติดตามเหมือนกันนะผมหรือว่าเป็นชื่อเดียวกันนะผมเป็นบริการเดียวกันนะแต่ว่ามันจะเป็นคนละโปรแกรมกันนะผมก็สำหรับเว็บ KMM ก็จะนำโปรแกรมต่างๆมาให้เราใช้งานกันครบครันเลยนะผมก็จะมีอัปเดตใหม่เก่านะเราสามารถมาเลือกใช้งานกันได้นะฮะตอนนี้ก็จะใหม่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับผม ก็เป็นผู้ติดตามดีที่สุดนะผมขึ้นทันทีนะฮะ R30 นะฮะคุณภาพดี ก็จะมีข้อมูลของตัวโปรแกรมประมาณนี้นะผมก็หลังจากนั้นเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะผมเพื่อมาตรงนี้นะผมลิงก์ตรงนี้นะผมให้เราไปกดคัดลอกลิงก์ของ TikTok ที่เราจะใช้งานนั่นเองนะครับผมที่เราจะใช้ปั๊มนะฮะแล้วตัวปริมาณอันนี้ก็จะเป็นยอดที่เราจะใส่ไปนะผมว่าเราจะเอาผู้ติดตามเท่าไหร่นะฮะ ผมก็จะกดคัดลอกลิงก์ TikTok ของผมมาเลยนะครับผมหลังจากนั้นก็จะนำลิงก์มาวางไว้ในช่องวางลิงก์แบบนี้นะฮะ ก็ปริมาณนะครับผม ผมก็จะใช้สักประมาณ100คนละกันนะครับผม ก็100คนนะผมค่าบริการแค่เพียง35 บาทเท่านั้นนะก็สำหรับเว็บ KMM นี่ราคาถูกที่สุดแล้วนะผมเว็บอื่นไม่สามารถใช้งานได้เท่านี้นะฮะ แล้วก็ดูนี่นะครับผม ผู้ติดตามนะผมสามารถปั๊มได้สูงสุดถึง 50,000 คนเลยนะฮะ หลังจากที่เราวางลิงก์แล้วนะครับผมเช็คปริมาณแล้วนะผมจะไปดูก่อนนะว่าผมมีกี่คนนะผมตอนนี้ผู้ติดตามของผมนะผม 1,326 คนนะก่อนนี้ก็เป็นผู้ติดตามที่ผมปั๊มมาจากเว็บ KMM ทั้งหมดเลยนะครับผมก็ ตัวของ TikTok ของผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะผมไม่ได้บินไม่ได้อะไรนะผมก็ปั๊มเงินได้เรื่อยๆนะผมก็ยอดวิวยอดอะไรอันนี้ก็คือที่ผมปั๊มมาทั้งหมดเลยนะฮะ หลังจากที่ผมเลือกเรียบร้อยแล้วผมก็กดสั่งซื้อเลยครับผม เรียบร้อยฮะระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะผมถ้าเกิดว่าขึ้นป้ายเขียวอย่างนี้แล้วนะผมแปลว่าเราทำการ สั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการใช้งานตัวโปรแกรมแล้วนะผมที่เหลือเราแค่รอยอดเด้งขึ้นมาเท่านั้นนะฮะก็สำหรับตัวใบเสร็จอันนี้นะผมมันก็จะแจ้งข้อมูลของตัวบริการที่เราใช้งานไปนะผมก็จะมีเลขอันนี้นะผมเลข ID ก็คือตัวนี้จะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะผมในกรณีที่ตัวโปรแกรมนะผมเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมานะผมเราสามารถนำเลขออเดอร์นะผมเพื่อไปติดต่อฝ่ายสนับสนุนของตัวเว็บ KMM ได้นะฮะก็ช่องทางการติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะผมก็จะมีอยู่2ช่องทางนะผมก็คือติดต่อฝ่ายสนับสนุนผ่านหน้าเว็บตรงนี้นะผมหรือว่าจะ add ไปที่ LINE นะครับผมของเว็บ KMM แล้วก็ได้ทั้ง2ทางเลยนะฮะก็จะมีแอดมินคอยตอบปัญหาให้เรานะผมคอยแก้ปัญหาให้เรานะฮะ แล้วนี่ก็จะเป็นพวกข้อมูลต่างๆของตัว ที่เราใช้งานนะครับผมก็จะมีลิงก์ของ TikTok ของเรานะผมปริมาณนะผมค่าบริการยอดเงินคงเหลือเขาก็จะแจ้งให้เราหมดเลยนะฮะ นี่ครับผมลองรีดูสักรอบหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ผู้ติดตามก็ยังไม่ขึ้นมานะครับผม เรามีอยู่ 1,326 คนนะครับผม ก็ให้เราลองไปดูที่ตรงนี้ได้นะครับผมในกรณีที่ผู้ติดตามยังไม่ขึ้นมานะผมหรือว่าบริการที่เราใช้งานยังไม่ขึ้นมานะฮะ นี่นะผมพอเราเข้ามาที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับผมเราก็สามารถมาดูสถานะของตัวบริการของเราได้นะครับผมก็สถานะนะผมขึ้นรอดำเนินการอยู่แบบนี้นะครับผมก็แปลว่าตัวโปรแกรมเริ่มทำงานแล้วนะแต่ว่าตัวยอดยังไม่เด้งขึ้นมานะครับผมถ้าเกิดว่ามันมีปุ่มให้ยกเลิกด้านหลังอย่างนี้เราอย่าเพิ่งไปกดนะฮะถ้าเกิดว่ามันเป็นการยกเลิกของตัวโปรแกรมนะผมมันจะยกเลิกให้เราไปเองเลยนะผมถ้าเกิดกรณีที่ตัวโปรแกรมมีปัญหานะผมแต่ถ้าเกิดว่าขึ้นมาอย่างนี้นะผมก็คือยังปกติอยู่นะฮะก็ให้เรารอกันสักครู่หนึ่งนะครับผมก็ตัวโปรแกรมก็จะค่อยๆรันตัวบอทขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมก็ในกรณีที่มันขึ้นช้านะผมมันก็จะอยู่ที่อัลกอริทึมนะผมของตัว แพลตฟอร์มนั้นๆที่เราใช้งานนะผมถ้าเกิดว่ามันมีการเปลี่ยนนะครับผมเราก็จะต้องอัปเดตตามนะผมสำหรับเว็บ KMM นี่มีการอัปเดตตัวโปรแกรมตามตลอดนะฮะ ก็ถ้าเกิดมาในกรณีนี้นะผมอาจจะขึ้นช้านิดหน่อยนะฮะก็ไม่เป็นไรนะครับผมเราก็ลองไปดูนะผมมันจะใช้เวลาสักประมาณเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตตัดไปตอนที่ตัวยอดผู้ติดตามเริ่มขึ้นมาเลยแล้วกันนะครับผม หลังจากที่เรารอไม่ถึง5นาทีนะครับผมก็ถือว่ารวดเร็วเหมือนกันนะครับผมก็ตอนนี้ผู้ติดตามก็มาขึ้นมาน่าจะเกินมานิดหน่อยนะผมอาจจะยังไม่ครบนะครับผมก็มันก็จะค่อยๆไหลขึ้นมาจนกว่ามันจะครบนะฮะก็ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น402 1,402 ไลค์แล้วนะฮะ ก็ถือว่ามันก็ขึ้นมารวดเร็วอยู่นะครับผมอันนี้เราก็ลองเข้ามาใช้งานกันดูได้นะฮะก็สำหรับตัวบริการนะผมปั๊มผู้ติดตามราคาถูกของเว็บ KMM นี่ก็ถือว่าดีที่สุดแล้วนะฮะลองมาใช้งานกันดูได้นะผมก็สำหรับตัวผู้ติดตามก็จะมีการแจ้งเตือนให้เรานะฮะจะมีการแจ้งเตือนปกติเลยนะครับผม ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนแล้วผมสนใจที่อยากจะใช้ตัวโปรแกรมนะผมก็สามารถลองมาใช้งานกันดูได้นะฮะแล้วก็นี่นะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะผมไม่รู้ช่องทางการเติมเงินนะเราก็สามารถมากดที่คำว่าเติมเงินตรงนี้นะผมก็ช่องทางการเติมเงินของเว็บ KMM ก็มีครบครันเลยนะผมทุกช่องทางเลยนะไม่ว่าจะเป็นสแกน QR code นะผมของทุกธนาคารนะผมบัญชีธนาคารไทยนะฮะ True Money Wallet อั่งเปา Wallet นะผมแล้วก็ Perfect Money นะผมอันนี้ก็จะเป็นบัญชีธนาคารต่างประเทศนะผมถ้าเกิดเรามีเงิน US ดอลลาร์นะผมเราก็สามารถใช้งานได้นะผมถ้าเกิดเราอยู่ต่างประเทศหรือว่าเราใช้บัญชีต่างประเทศนะที่เป็นเงิน US ดอลลาร์นะเราสามารถใช้งานกับตัวโปรแกรมนี้ได้ผ่านตัว Perfect Money อันนี้นะครับผมแล้วก็ยังมีพิเศษกว่าใครเลยนะผมสำหรับเว็บ KMM ก็คืออันนี้นะผมเราสามารถกดคัดลอกลิงก์ของเรานะผมเพื่อไปรับอัตราค่าแนะนำ 5% ได้นะผมก็คือเราสามารถคัดลอกลิงก์ของเรานะผมส่งไปให้เพื่อนของเรานะผมหรือว่าคนที่เรารู้จักนะที่เขาใช้โปรแกรมปั้มไลค์อยู่ตลอดนะผมให้ใช้โปรแกรมปั้มไลค์นะผมจากเว็บ KMM ผ่านลิงก์ของเรานะฮะก็จะได้รับอัตราค่าแนะนำไปเลย 5% นะครับผม แล้วก็ ประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะสนใจที่อยากจะใช้ตัวโปรแกรมของเว็บ KMM นะผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะผมก็วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ